จะไปรับพัสดุแล้ว ถึงเวลาที่น้อง จะไปไหน จะไปไหน จะไปด้วยเหรอ ไป เอ๋ไป ไป เดินไป จะไปกับแดงเหรอ ขึ้นมอไซค์ใช่ไหม ไปขึ้นรถ ปุ๊บ จะไปไหน จะไปไหน หืม ตังจะไปไหน ไปไหน มาลงมา ลงไหม ลงรถมา ลงมา มา มา มาลงมา ลงไหม มาลงมา มา หาลงมา มา หา หา ได้ มีตัง ตัง ตังตัง